เนื่องจากข้อมูลที่มีในปัจจุบันนะครับเป็นการบ่งออกมาว่าการที่ฉีดวัคซีนอาจจะเป็นเข็ม สาม เข็ม สี่ เนี่ยแนะนำว่ายังไงก็ควรจะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีน ซึ่งปัจจุบันในเมืองไทยที่มีใช้อยู่ก็คือมีโมเดอร์นาและไฟเซอร์แค่ สอง ยี่ห้อเท่านั้น เพียงแต่ว่าในอนาคตอาจจะมีชูลาคอฟ สิบเก้า ออกมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหมอได้รับคำถามบ่อยมากเลยนะครับว่าถ้าจะให้เลือกฉีดระหว่างไฟเซอร์กับโมเดอร์นา ควรจะฉีดอะไรดีกว่านะครับ เดี๋ยววันนี้มาฟังคำตอบกันครับ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Beauty Talk Channel โดยหมอรัศภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังและอาจารย์มหาวิทยาลัยครับ ทั้ง สอง วัคซีนนะครับ คือทั้งโมเดอร์นาและไฟเซอร์เนี่ยเป็นวัคซีนในกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับเหมือนกัน ซึ่งผลิตโดยบริษัทในอเมริกาเช่นกันนะครับ ใครสนใจนะครับว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนหรือวัคซีนชนิดอื่นนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ลองไปดูลิงก์ข้างล่างนะครับ ซึ่งหมอเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับ แม้จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเหมือนกัน แต่มันจะมีข้อแตกต่างอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแสดงให้เห็นนะครับ ข้อแตกต่างเป็นข้อๆเลยนะครับ ว่ามีความแตกต่างอะไรบ้าง ข้อแตกต่างข้อที่หนึ่งนะครับ ระหว่างสองวัคซีนก็คือเรื่องของอายุที่อนุญาตให้ใช้ได้นะครับ โดย ดับเบิลยู เอช โอ ถ้าเป็นวัคซีนโมเดอร์นา ดับเบิลยู เอช โอ ให้ใช้ได้ตั้งแต่คนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ และอนุญาตให้ใช้ในสภาวะฉุกเฉินครับ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์ ถ้าอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป ดับเบิลยู เอช โอ อนุญาตให้ใช้ในภาวะปกติครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อายุน้อยกว่านั้นก็คืออายุ ห้าถึงสิบเจ็ด ปี อันนี้เป็นการอนุญาตให้ใช้ในภาวะฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ แต่เด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีสำหรับวัคซีนไฟเซอร์ใช้โดสน้อยกว่าคนที่อายุมากกว่า สิบสอง ปีขึ้นไปหนึ่งส่วนสามเท่าครับ ข้อที่สองนะครับก็คือระยะห่างของการฉีดวัคซีนระหว่างเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองนะครับ ถ้าเป็นวัคซีนโมเดอร์นาตามมาตรฐานเข็มหนึ่งและเข็มสองให้ห่างกัน สี่ สัปดาห์ครับ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์เข็มหนึ่งและเข็มสองให้ห่างกัน สาม สัปดาห์ครับ ข้อที่สามนะครับก็คือโดสของวัคซีนครับ วัคซีนโมเดอร์นาโดสของเขาก็คือ หนึ่งร้อย ไมโครกรัมต่อหนึ่งโดสนะครับสำหรับโดสแบบเต็มโดส แต่มามีบางคนที่อาจจะใช้การฉีดแบบกระตุ้นโมเดอร์นาแบบเข็มที่สามเนี่ยนะครับก็คือใช้แบบครึ่งโดสนะครับก็คือ ห้าสิบ ไมโครกรัมครับ ส่วนวัคซีนไฟเซอร์แบบเต็มโดสก็คือ สามสิบ ไมโครกรัม น้อยกว่าวัคซีนโมเดอร์นาถึง สาม เท่ากว่าครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี จะใช้โดสแค่เพียงเศษหนึ่งส่วนสามก็คือ สิบ ไมโครกรัมต่อหนึ่งโดสเท่านั้นครับ ข้อที่สี่นะครับก็คือความเสี่ยงต่อการเกิดการแพ้แบบรุนแรงระหว่าง สอง วัคซีนนี้นะครับเทียบกัน ถ้าเป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับพบว่ามีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดการแพ้แบบรุนแรง สี่จุดเจ็ด คนต่อคนที่ฉีด หนึ่ง ล้านโดสครับ แต่วัคซีนโมเดอร์นามีความเสี่ยงที่น้อยกว่านะครับก็คือ สองจุดห้า คนต่อคนที่ฉีด หนึ่ง ล้านโดสครับขอขยายความเรื่องของการแพ้แบบรุนแรงนิดนึงนะครับ ก็คือการแพ้ที่เรียกว่า anaphylaxis ซึ่งถ้าเกิดใครสงสัยนะครับ หมอเคยทำคลิปลองไปลองไปดูนะครับ คลิกดูได้นะครับ ก็จะเดี๋ยวจะลงเอาไว้ให้นะครับว่าการแพ้แบบรุนแรงที่ว่านั้นคืออะไร และควรจะต้องเลี่ยง ในคนที่แพ้อะไรจะต้องเลี่ยงพวกกลุ่ม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนครับ ซึ่งการแพ้แบบรุนแรงมักจะเกิดขึ้นภายใน สามสิบ นาทีหลังจากทำการฉีดวัคซีนก็คือจะเกิดอาการหน้ามืดใจสั่น ความดันตกนะครับ อาจจะมีผื่นร่วมด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องรีบ admit ใน ไอ ซี ยู โดยด่วนและต้องให้ได้รับยาเพื่อการแก้ไขโดยด่วนเลยครับ ขอพูดเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ เรื่องของเพศนะครับ คนที่มีโอกาสจะเกิดการแพ้แบบรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะในพูดถึงโดยรวมทั้งหมดของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับมักจะพบในผู้หญิงมากกว่าในผู้ชาย และเนื่องจากว่าอัตราความเสี่ยงของวัคซีนไฟเซอร์นั้นมากกว่าโมเดอร์นาประมาณคร่าวๆนะครับ ประมาณเกือบสองเท่า ดังนั้นจึงมีคนพูดว่าในผู้หญิงถ้าเกิดว่ากลัวเรื่องของผลข้างเคียงแบบรุนแรงนะ แนะนำว่าอาจจะเลือกฉีดวัคซีนโมเดอร์นามากกว่าวัคซีนไฟเซอร์ แต่ในความเห็นของหมอนะครับ เนื่องจากว่าอัตราความเสี่ยงตรงนี้น้อยมากๆนะครับ อาจจะไม่ต้องเอาไปคิดตรงนั้นเป็นปัจจัยสำคัญครับ ข้อที่ห้านะครับ ความเสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะครับ ซึ่งความเสี่ยงตรงนี้นะครับจะพบในโมเดอร์นามากกว่าวัคซีนไฟเซอร์ถึง สอง เท่าครึ่งครับ หมอเคยพูดถึงเรื่องของการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบหลังจากทำการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ รวมทั้งวิธีการสังเกตนะครับ ลองไปดูลิงก์ข้างล่างนะฮะ จะลงเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ในคลิปที่หมอเคยพูดเอาไว้ครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าอัตราความเสี่ยงของผู้ชายที่จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมากกว่าผู้หญิงนะฮะ ห้าถึงสิบ เท่า และส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ชายที่อายุน้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้จึงมีคนให้ความเห็นว่าถ้าเป็นผู้ชายนะครับ อาจจะแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์จะดีกว่าวัคซีนโมเดอร์นาเพราะความเสี่ยงต่อการเกิดกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบจะน้อยกว่าครับ ข้อที่หกนะครับก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันที่มีความแตกต่างกันนะครับ มีการศึกษาที่เบลเยียมนะครับ พบว่าถ้าเกิดฉีดโมเดอร์นาสองโดส กับวัคซีนไฟเซอร์แบบสองโดส แล้วมาเทียบภูมิคุ้มกันหลังจากนั้นกันนะครับ พบว่าโดยเฉลี่ยแล้วโมเดอร์นากระตุ้นให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าวัคซีนไฟเซอร์ครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ จะขยายความต่อเนื่องจากข้อที่หกนะครับ เรื่องของภูมิคุ้มกัน มีการศึกษาเหมือนกันนะครับ ก็คือทำการศึกษาในสถานสงเคราะห์คนชรานะครับ หรือบ้านพักคนชรานั่นเองนะครับ โดยทำการฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะให้กับกลุ่มตัวอย่างคือคนชราซึ่งเป็นผู้สูงอายุ และทำการฉีดในคนที่ดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งจะเป็นคนอายุน้อยนะครับสำหรับคนที่อายุน้อย ภูมิคุ้มกันของโมเดอร์นาจะสูงกว่าวัคซีนไฟเซอร์ไม่มากนัก แต่ในคนที่สูงอายุนะครับ ปรากฏว่าโมเดอร์นาเนี่ยจะให้ผลภูมิคุ้มกันสูงกว่าวัคซีนไฟเซอร์อย่างมากอย่างมีนัยสำคัญ และโอกาสที่คนสูงอายุฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วภูมิคุ้มกันไม่ขึ้นพอเพียงที่จะต่อต้านการติดเชื้อเนี่ยสูงถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่โมเดอร์นานั้นน้อยกว่าเยอะ แปลว่าอะไร แปลว่าข้อเจ็ดนี้ถ้าคนที่อายุน้อยจะฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาเนี่ยคิดว่าไม่แตกต่างกันมากแม้โมเดอร์นาจะดีกว่าเล็กน้อยในแง่เรื่องของภูมิคุ้มกัน แต่ถ้าเป็นคนสูงอายุโดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า หกสิบ หรือ หกสิบห้า ขึ้นไป แนะนำว่าถ้าฉีดเป็นวัคซีนโมเดอร์นาจะให้ผลในการกระตุ้นภูมิที่ปกป้องการติดเชื้อได้ดีกว่าวัคซีนไฟเซอร์ครับ อันนี้คือข้อที่เจ็ดนะครับ ขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ บางคนก็สงสัยนะครับว่าทำไมวัคซีนโมเดอร์นา ถึงให้ภูมิที่ดีกว่าวัคซีนไฟเซอร์โดยภาพรวมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเนื่องจากความแตกต่างลำดับของตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือว่ารหัสพันธุกรรมของตัววัคซีน หรือส่วนประกอบอะไรบางอย่าง แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่มีใครตอบได้แน่ชัดตรงจุดนี้นะครับ อันนี้ต้องการการศึกษาต่อไปว่าทำไมโมเดอร์นาถึงดีกว่า แต่อย่างน้อยที่เห็นชัดๆแน่ๆ วัคซีนโมเดอร์นาที่เคยพูดไว้ตอนต้นนะครับว่าใช้โดสที่สูงกว่าวัคซีนไฟเซอร์ก็คือโมเดอร์นานั้นนะตอนหนึ่งโดสคือ หนึ่งร้อย ไมโครกรัม แต่วัคซีนไฟเซอร์แค่ สามสิบ ไมโครกรัม ตรงนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้วัคซีนโมเดอร์นากระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าวัคซีนไฟเซอร์ครับ ทั้งหมดที่หมอพูดให้ฟังนะครับก็เป็นการรวบรวมข้อแตกต่างระหว่างวัคซีนไฟเซอร์กับโมเดอร์นานะครับรวมทั้งเรื่องของประสิทธิภาพและผลข้างเคียงนะครับ หลังจากฟังแล้วมีความเห็นอย่างไรบ้างนะครับ อยากจะฉีดวัคซีนโมเดอร์นาหรืออยากจะฉีดเป็นวัคซีนไฟเซอร์ลองคอมเมนต์กันลงมานะครับ และถ้ามีคำถามอะไรสามารถจะคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ แล้วหมอจะรีบมาตอบให้เร็วที่สุดครับ ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆอย่างนี้อีกนะครับสำหรับ Beauty Talk Channel ครับ